ตอบคำถามนะครับว่าเวลาใช้ไพ่รูนนะครับจะทายรูนกลับหัวได้อย่างไรเนาะ แล้วก็นะครับถ้าเป็นชุดหินอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะแล้วเราจำได้นะครับว่ารูปทรงแบบนี้คือรูนอะไรอะไรแบบนี้นะจะใช้วิธีไหนนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่ตำราด้วยนะทุกคนเพราะว่าบางตำราเขาไม่ได้อ้างอิงการทายแบบ reverse หรือรูนกลับหัวนะครับ นะซึ่งอาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นนักเขียนท่านใดแต่ว่าในส่วนของอาจารย์นะครับ จะอ้างอิงจากตำราเมืองนอกที่ประมวลผลมากที่สุดนึกออกไหมฮะก็คือว่า เอาแบบเปอร์เซ็นต์ที่เขาใช้มากที่สุดแล้วมาสรุปนะเพราะนั้นมันจะมีการทำนายในเรื่องของรูนกลับหัวด้วยเนาะ เนี่ยอย่างเฟฮูนะครับถ้ากลับหัวนะครับก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะหรือว่าสื่อถึงลักษณะลบบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมแล้วก็จะมีรูนนะครับบางประเภทนะที่กลับหัวแล้วก็เป็นความหมายเดิมนะอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นอะไรดากัสใช่ไหมครับ อิงกูสนี้ก็เหมือนกันนะตรงนี้ถ้ากลับหัวก็ความหมายเดิมเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องไปอ้างอิงจากรูนที่ประกบคู่นะอย่างที่อาจารย์จะบอกตลอดเลยว่าอักษรรูนเนี่ยถ้าหยิบมาใบเดียวเดียวๆเนี่ยอ่านพลังงานภาพรวมนะแล้วมันกว้างนะครับแต่นะครับถ้าเราใช้เป็นรูนคู่รูนไขว้นะเราจะเห็นภาพที่แคบลงและชัดเจนและตอบคำถามได้เยอะขึ้นนะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะทายเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน ถ้าคุณจะทายนะครับ ในลักษณะของไพ่เนี่ยมันก็จำเป็นนะครับที่หลังจากการสับไพ่อะไรต่างๆแล้วคุณอาจจะต้องคลี่ไพ่นะ หรือว่าขยายวงไพ่เนี่ยบนโต๊ะก่อนนะครับแล้วนะ สุ่มหยิบเลยแบบนี้ก็ได้นะครับสุ่มหยิบเลยแบบนี้ก็ได้นะกระจายแล้วก็สุ่มหยิบเลยก็ได้นะใช้มือสัมผัสนะ คือเทคนิคก็คือตาเราอ่ะจะต้องไม่ต้องมองนะครับไม่ต้องมองไปที่กองไพ่ไม่ต้องมองไปที่หลังไพ่เพราะไม่งั้นคุณก็อย่างเป็นไพ่สำหรับอาจารย์เห็นไหมคุณก็จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยฉันจำได้อ่ะดาวนำโชคเนี่ยคือด้านบนแต่ว่าตัวไตรเกตตาตรีเกตตาอะไรก็แล้วแต่นะเป็นสัญลักษณ์เวทมนต์ใช่ไหมครับอ่ะเนี่ยถ้ากลับมาอย่างนี้ปั๊บคุณก็จะจำได้ถูกไหม วิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไรไม่ต้องมองนะครับถ้าเราสนทนากับคนที่เขากำลังดูดวงกับเราอยู่หรือเรากำลัง ดูดวงให้ตัวเองนะครับหรือว่าเปิดเช็คพลังงานให้ตัวเองอะไรก็ตามเราก็ไม่ต้องมองนะ แล้วก็ใช้วิธีใช้มือเนี่ยนะครับสัมผัสไพ่นะ สัมผัสไปโดนไพ่ใบไหนหยิบขึ้นมาเลยนะครับหยิบได้ยังไงก็เปิดออกมาตรงๆแบบนี้เลยนะคุณก็จะรู้ว่าคุณกำลังได้ไพ่ reverse หรือไพ่ทำนายอยู่อย่างตรงนี้เป็น E star นะครับ E star นี่ก็เป็นไพ่ที่2ทิศทางความหมายเดียวกันใช่ไหมอย่างที่อาจารย์บอกจับมาอีกใบหนึ่งเป็นไง เป็นโอตล่ากับหัวนะครับอย่างเงี้ยนะทายได้แล้วในลักษณะว่า ความเชื่องช้าเฉยชานะความขี้เกียจเนี่ยจะนำพาไปสู่ความอับเขาเรียกว่าอะไรนำพาไปสู่ การสูญเสียสินทรัพย์นะสินทรัพย์ที่มีอยู่เดิมหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือว่าจะทำให้ทรัพย์สินที่มีอยู่เดิมลดน้อยถอยลงอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นสื่อความหมายแบบอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะทุกคนเนาะ เห็นไหมก็คือ ขยายไพ่ออกไปเลยครับไพ่เขาไม่ได้จำนวนเยอะเหมือนไพ่ทาโร่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอขยายมาเต็มในพื้นที่ด้านหน้าปั๊บเราก็เสี่ยงหยิบขึ้นมาได้เลยนะแบบนี้ก็ทาย reverse ได้แล้วนะครับ หรือนะอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าอะไร หลังจากที่คุณล้างไพ่แล้วนะครับคุณก็ รวมไพ่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วคุณจะใช้จะให้มันสวยหน่อยใช่ไหมคุณจะใช้วิธีการคลี่ก็ได้นะวิธีการคลี่ลงบนโต๊ะก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ นี่โทษทีนะโต๊ะจันค่อนข้างลื่นนะเพิ่งทาสีมา ไม่ได้มีผ้าปูนะครับ <laughs> นะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาเนี่ยเนาะคุณอาจจะหยิบขึ้นมานะหนึ่งใบนะใบที่2คุณอาจจะหยิบขึ้นมานะครับในลักษณะอีกทิศทางหนึ่งก็ได้คือตั้งกฎให้ตัวเองไปเลยว่าใบแรกฉันจะหยิบตรงๆอีกใบหนึ่งฉันจะหยิบกลับด้านก็ได้นะคือเราสามารถ create ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาเนาะเราได้เป็นไพ่อะไรเราก็ว่ากันไปนะครับอย่างตรงนี้ที่เป็นแบล็คคาน่ากับหัวกับเยราใช่ไหมก็ถ่ายไปตามนั้นไปนะ คือมันออกแบบได้หมดแหละแต่ทีนี้ถ้าเราจำภาพหลังไพ่ได้หรือเราจำหินรูนได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็อย่ามองนั่นเองนะแล้วเอ้าอาจารย์ถ้าไม่มองอย่างเงี้ยจะเป็นหินน่ะหนูจับไปหนูก็รู้แล้วว่าเป็นรูปทรงแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม อย่าไปจับแบบนั้นนะครับ ในขณะที่ไม่ได้มองใช่ไหม ใช้นิ้วสัมผัสนะคุณจะกางออกบนโต๊ะก็ได้นะอย่างนี้นะครับสมมติว่าคุณทำนายบนโต๊ะโทษทีเสียงดังหน่อยนะ สมมติว่าคุณทำนายบนโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับเนาะ คุณอาจจะคลี่ออกมาแบบนี้ก็ได้คืออักษรรูนน่ะเวลาใช้อ่ะมันค่อนข้างที่จะต้องอย่างนี้ทุกคนคืออุ้ยผม <laughs> มันค่อนข้างที่จะต้อง เป็นในเรื่องของพลังงานนะครับการสัมผัสพลังงานความรู้สึกอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนอะเขาก็จะมีเทคนิคหนึ่งนะของ ที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาสอนมานะครับ ใช้เทคนิคในการแบบวาดมือลงไปนะในขณะที่อักษรรูนเนี่ยอยู่บนโต๊ะแล้วตาไม่ต้องมองที่อักษรนะครับหรืออาจจะหลับตาไปเลยก็ได้นะหลังจากที่เราอธิษฐานจิตแล้วขอคำทำนายปั๊บ ดวงชะตาในวันนี้ของข้าพเจ้าจะเป็นเช่นไรสมมุตินะครับ แล้วก็วาดมือลงไปนะ ใช้นิ้วหนึ่งแตะลงไปนะครับที่จำนวนอักษรรูนเหล่านั้นแตะได้อักษรรูนไหนปั๊บเปิดขึ้นมาตรงๆเลยอันนี้เป็นมันนัสเห็นไหมเนาะ วาดมือครั้งที่สองนะครับแตะไปนะครับสัมผัสไปเป็นอูรุสกับหัวอย่างนี้เนาะเนี่ย ก็สามารถทำนายได้แล้วอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมสุขภาพร่างกายเป็นไปได้นะเพราะว่าอูรุสกับหัวกับมันนัสเนี่ยอาจจะหมายถึง ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายวันนี้พอสมควรเหมือนกันนะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอาจจะเป็น อาการเกี่ยวกับปวดเมื่อยปวดกระดูกหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะหรืออาจจะหมายถึงใครบางคนในสมาชิกในครอบครัวก็ได้เนาะในกรณีที่เป็นอูรุสกับมันนะอันนี้มันทายได้กว้างพอสมควรแต่ว่า วิธีการทำให้มันแคบคืออะไรรู้ไหมเราต้องบีบคำถามมันลงมาอย่างเช่นตรงนี้เราบอกว่าสถานการณ์วันนี้จะเป็นเช่นไรเราต้องบีบลงมาด้วยแล้วเราจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะยกตัวอย่างเช่น เอาไพ่มั่งเอาไพ่มั่ง เอาไพ่มั่ง นะเอาไพ่มั่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับใช้วิธีกับวางไปบนโต๊ะเลยนะครับเป็นธรรมชาติเป็น ง่ายๆเรียบๆไปเลยแล้วหยิบมาตรงไหนหยิบใบไหนได้ก็ตามนั้นไปเลยนะแบบนี้วิธีการทำแบบนี้ค่อนข้าง สะดวกกว่านะครับถ้าเราจะทายคำถามให้บีบแคบลงใช่ไหมมันอาจจะเป็นกรณีที่ว่า ขอให้อักษรรูนตอบเกี่ยวกับการเงินของข้าพเจ้าในวันนี้ สถานการณ์เกี่ยวกับการเงินจะเป็นเช่นไรแล้วก็หยิบใช่ไหมครับหยิบเลยนะครับ จะหยิบแนวไหนหยิบได้ยังไงขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมาเลยแบบนี้เป็นวิธีการเสี่ยงทายที่ค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมครับเปิดออกมาปั๊บการเงินเป็นเช่นไรเนาะอันซุสกับฮากาลัสก็อาจจะได้รับข่าวไม่ดีเกี่ยวกับการเงินนะวันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงและอาจจะมีอุปสรรคนะในเรื่องของการสื่อสารการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับการเงินอาจจะมีปัญหาใช่ไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะ โอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับใครที่ใช้ไพ่หรือใช้อักษรรูนทำนายก็ลองไปปรับใช้ดูก็แล้วกันเนาะ